เดี๋ยววันนี้จะให้ดูการเก็บบลูเบอร์รี่นะครับ วันสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ลักษณะลูกก็จะประมาณนี้ ไม่มีใบแล้วนะครับ นี่ ใบหายหมดใบร่วงนะครับ สาเหตุที่เขาไม่ให้เก็บต่อเพราะว่าใบเริ่มจะร่วง อีกไม่นานลูกก็จะร่วงเองนะครับ ก็เลยต้องยกเลิกในการเก็บบลูเบอร์รี่นะครับผม แล้วจะเก็บอะไรต่อนะครับ ก็คือ ก็ไปเก็บลิงง่อนต่อนะครับ ลิงง่อนคืออะไรนะครับ ลิงง่อนก็คือเขาเรียกว่าลูกแคนเบอรี่นะครับ ลิงง่อนก็คือแคนเบอรี่นะครับ นี่ลูกเขาเรียกหมากแดงนะครับ ลิงง่อนนะครับ เก็บลูกนี้แหละ แต่ตอนนี้เก็บหมากดำก็คือบลูเบอรี่นะครับผมวันสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ดูยังดกอยู่เลยนะครับ แต่ใบเขาร่วงหมดแล้ว เห็นไหมใบเขาร่วงหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังดกอยู่เลย ลูกใหญ่ด้วยนะครับ